โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Tiwa213 นะใน map Forsaken กันอีกแล้ววู้ฮู้แหมไม่ได้อัดคลิปซะนานเลย โดยที่วันนี้เราก็จะมารีวิว milestone 1ถึง3ของ guest 666 เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปดูกันเลย โอเคนะ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ milestone 1เลยนะ โดยที่ตัวของ milestone 1เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือจะเป็นตรงดวงตานะ กับตามตัวที่จะเหมือนมีเศษผ้าอะไรบางอย่างพันๆไว้อยู่ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก ส่วนเรื่อง skill skill 1เป็นการกดพุ่ง skill 2เป็นการคำราม skill 3เป็นกิน skill 4เป็นการข่วนธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ milestone 1งั้นไปดู milestone 2กันเลย ไป โอเคก็มาต่อกันเลยที่ milestone 2นะ โดยที่สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปและเห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือตรงใบหน้านะ ที่จะมีความบิดเบี้ยวและดูร้ายน่ากลัวมากขึ้น ดวงตามีการสั่นไปมารวมถึงส่วนหัวด้วยนะ แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีบางอย่างงอกออกมานะ เป็นเหมือนกระดูกนั่นเองนะ แล้วก็ตรงคอจะมีหัวของเหล่า Survival ห้อยอยู่นะ พร้อมกับหนามอะไรบางอย่างที่งอกมานะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมากนั่นเอง ตรงหมวกกับเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะ เขาจะมีอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ ส่วนหมวกเนี่ยจะมีความว่าไงดีครับเท่ขึ้นใช่ ส่วนทางด้าน skill นั้นเหมือนเดิมครับ วิ่ง ตี ดมกลิ่นงั้นไปดู milestone 3กันเลย ไปครับ โอเคนะ แล้วก็เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะ โดยที่ตรงที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ย คงเป็นปีกของเขานะ ที่จากตอนแรกเนี่ยเป็นเพียงแค่หนามอันเล็กๆนะ ตอนนี้ได้งอกมาเป็นปีกขนาดใหญ่นั่นเอง งั้นเราก็จะไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยเนาะ โดยที่ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยตามตัวเนี่ยมันจะมีรอยอะไรบางอย่างนะ คล้ายๆกับรอยแตกสีแดงทั่วทั้งตัวเลยนั่นเองนะ ช่วยเพิ่มความดุดันและความน่ากลัวเข้าไปอีกส่วนหัวเนี่ยมีกะโหลกของสิ่งมีชีวิตบางอย่างติดอยู่นะ ซึ่งมันหน้าตาคล้ายหมามาก แต่ความจริงมันคือกะโหลกมังกร ส่วนตรงใบหน้าก็ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมกับหน้าตาที่ดูดุร้ายนะ นอกจากนี้ตรงส่วนเขาเนี่ยยังมีความบิดงอเหมือนกับเขาของแพะนะ และตรงบริเวณไหล่เนี่ยยังมีหัวของ Survival ติดอยู่นั่นเองนะ นี่เลย โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะสำหรับ milestone นี้ แล้วก็ตรงใบหน้าเนี่ยยังมีเขี้ยวสีแดงงอกออกมาอีกด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนไปและเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือส่วนหางนะ ที่จะมีความแหลมคมมากขึ้นนั่นเองนะ งั้นต่อไปเราจะไปดู skill กันนะ โดยที่จะเริ่มกันที่ skill กระโดดก่อนเลยนะ ซึ่ง skill กระโดดเนี่ยก็ปกตินะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และต่อมานั่นก็คือ skill คำรามนะ ซึ่งแน่นอนว่าปกติหมดเลย ใช่ปกติ ตีก็ปกติ แล้วก็ skill ดมกลิ่นก็ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ milestone 3แต่ถือว่าโคตรเท่เลยล่ะ แถมยังโคตรคุ้มค่ากับการฟาร์มไปเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ ใครอยากฟาร์มตัวนี้ฟาร์มเลยนะครับ โคตรคุ้ม <laughs> แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันแลกมากับสุขภาพของผมที่แย่ชิบหายเลยแหละตอนนี้นะ เมื่อคืนแทบไม่ได้นอน <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่จะฟาร์มเลเวลฆาตกรให้ถึงเวล 100เนี่ยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อย่านอนดึกละ แล้วก็แนะนำนะช่วงนี้ให้รีบๆฟาร์มเพราะว่ามันคูณ2เลเวล งั้นก็ไปแล้วจ้า